สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ เช้าวันที่ 15 มีนาคม <coughs> วันนี้เช้าที่ 15 มีนาคมผมก็จะไปรับ บัณฑิตนะครับกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน ไปกันเลย บักแดน เอ
ไทย
นี่นะ
มันถ่ายคลิปเลี้ยว
ครับเออออกฟังน้ำ โอเคครับ
แมงนี่แหละ
ครับเราก็จะเดินทางบ๊ายบาย
ว่าเรายืน กินเก่งที่ชิม
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตาย ตลอดไป
วันนี้วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 หมดเวลาทำการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2566 แล้ว ขณะนี้รถไฟแห่งความทรงจำตลอดระยะเวลา 6 ปี ได้เดินทางมาถึงสถานีสุดท้ายแล้ว ขอให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน ได้เดินทางไปสู่ขบวนรถไฟใหม่ที่มีชื่อว่า มัธยมศึกษา นับจากนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในรั้วร่มเกล้าแห่งนี้ จะกลายเป็นกล่องความทรงจำของนักเรียนทุกคน ที่หวนย้อนกลับมาก็จะคิดถึงเสมอ โอกาสนี้คณะครูทุกคนขอแสดงความยินดี และขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ
ของเรา โดยคุณครู ณัฐวุฒิรัตน์ยอดบุรงป.6/1 คุณครูลลิตาหนอพาป.6/2 คุณครูอรดีพาลีป.6/3 และคุณครูบุญรัตน์ภวะภูตานนท์มหาสารคามป.6/4 และตามด้วยคุณครูพิมศักดิ์เพชรวิเศษหัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนซึ่งเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ช่วยเหลือดูแลนักเรียนระดับชั้นป.6 ทั้งหมดเลยนะคะ ยินดีต้อนรับผู้สำเร็จการศึกษานะคะสวยงามมากค่ะ คุณครูลลิตาหน่อพาป.6/2
ลุงมาขายนะ
ป.6/3 นำโดยคุณครูอรดีพาลี และป.6/4 นำโดยคุณครูบุญยลักษณ์ภวะภูตานนท์ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะให้คณะผู้สำเร็จการศึกษาค่ะ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐานเด็กชายธีรเดชหัสรินเด็กชายวสินทร์กงซุยเด็กชายธนวิทย์วรรณทอง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์ผสมเด็กชายปรัชญาพรเริ่มศรีเด็กชายรังสรรค์ศรีโบราณเด็กชายทายุกรประเคนเด็กชายคุณากรสีเหลือง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองการแข่งขันผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์เด็กชายอนุชิตใสโยธาเด็กหญิงวิลาสินีศรีจันทร์
เกื้อมองกล้องเกื้อ
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความเด็กหญิงวริศราเสนปอพาน รางวัลเหรียญทองรอง และขอเชิญคุณครูรัศมีคุ้มเพ็งคุณครูอมราพรจันทร์วิเศษและคุณครูนันทิยาหอมชุมพลบริเวณด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ มรกตกาลบุตรเด็กหญิงวริศราสิงห์ปอพานป.6/2 เด็กชายชนาทิพย์ขันธวิชัยเด็กหญิงศศิวิภาอุ่นนอกป.6/3 เด็กชายธนเดชหัสรินเด็กหญิงแพรวาจันทร์ศรีชาและป.6/4 เด็กชายณัฐวุฒิบุญมาเด็กหญิงกมลลักษณ์เจริญดี นักเรียนทุกคนพนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเย ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ กตังสัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต
ขะมะถะเม ภันเต ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะและเชิญนักเรียนกลับเข้าที่ได้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญเด็กหญิงบุญยานะคะซึ่งก็คือน้ำใจของนักเรียนทุกคนค่ะ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
ค่ะขอเชิญท่าน
คอยชี้หนทางเดินให้
พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะและลำดับต่อไปก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมเป็นห้องขอเชิญท่านผู้อำนวยการ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรัก และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครูแสงเทียนเพื่อการเรียน
แถวต่อไปค่ะนักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวยืนค่ะลูก
สู้ยังสร้างเรื่อยมา
11 คนนะคะ
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา
นักเรียนที่เสร็จแล้วนะคะเอาเกียรติบัตรแล้วก็ออกไปจากบริเวณหอประชุมได้เลยค่ะ
กายและใจ เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้